สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแม่เหมียวนะคะเสาร์วันศุกร์นะคะที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะมื้อนี้อยู่กรุงเทพเนาะค่ะอยู่แถวอ่าหมอชิดสองนะคะที่จะมีการแสดงของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมุกวรพงษ์เพิ่นกะลำลาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไว้เด้อค่ะมื้อแลงนี่เพิ่นสิบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดนำกันกับคุณครูแม่เหมียวเพิ่นสิไปเบิ่งหมอลำเนาะค่ะไปหาศิลปินนักร้องในวงเนาะค่ะว่าจะพ้อผู้ใดแน่เนาะค่ะก็เฝ้าติดตามติดตามเพิ่นนำเด้อค่ะว่าเพิ่นสิไปไสนะคะถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมไลฟ์สดให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำเด้อจ้าเด้อเพิ่นบอกว่ากิจกรรมที่เพิ่นจะไปก็จะไปหยังเกาะไปหาบอสโจนะคะพาทีมงานชามีไปคุยงานกันเนาะว่าวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยค่ะที่เพิ่นจะไลฟ์สดในอ่าช่อง TikTok เนาะค่ะในการนำเสนอสินค้าของแบรนด์ชามีนะคะร่วมกันกับอุ๋งอิงนะคะเพิ่นก็เลยจะเอาทีมงานของทางชามีไปได้คุยได้ตกลงแล้วก็ฮู้จักกันกับสินค้าเอาของไปฝากไปต้อนนี่แหละเนาะค่ะพ่อๆแม่ๆอีกอย่างคุณครูแมวก็เลยฝากไปนำเด้อว่าจังใดก็อย่าลืมไปหาบักหลามานะหน่อยนำแน่นะคะไปหาอุ๋งอิงนำแน่ไปหาเงาะหน่อยแน่ไปหาพระเอกวัดแน่ <laughs> สั่งสั่งไปเบิดผู้อันนั่นแหละนะคะเนาะว่าเจอผู้ใดแน่ล่ะอย่าลืมบ่าวตุ้ยเด้อผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้คุณครูแม่เหมียวได้ฮู้จักเนาะค่ะคุณครูก็สั่งแต่งไปเบิดสุอันสุแนวเลยค่ะพ่อยายเบอร์บ่สินะคะพ่อผู้ใดก็ฝากความคิดฮอดเพิ่นสุขูสุคนแล้วก็ที่ไปหาอุ๋งอิงก็อย่าลืมอ่ายังก็พูดคุยทักทายแล้วก็ถ่ายรูปกับอีหล่าเด้อแล้วก็ฝากชื่นชมในความสามารถในการแสดงต่างๆนะคะถ้าเจอลำเพลินลำแพนก็อย่าลืมทักทายกับอีหล่าน้อยๆนะมานำเด้อเอาถ้าเกิดไปเจอน้องมานะเนาะในความตั้งใจที่เฮาตั้งใจอยากไปเจอน้องมานะก็จะไปคุยกันเรื่องทำเพลงเนาะค่ะทำเพลงอ่าหยังก็นักสู้ผู้พ่านนะคะนักสู้ผู้พ่านที่อ่าครูครูแม่เหมียวกับมุกวรพงษ์ได้แต่งขึ้นมาเป็นเพลงม่วนๆเกี่ยวกับอ่าอ่าเกี่ยวกับชีวิตของมานะนะคะที่ออกมาเป็นผู้บ่าวน้อยในวงการหมอลำนะคะฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะว่าเป็นจังใดอ่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนก็การันตีถึงความอ่าว่าความม่วนความเพราะของเพลงเพลงนี้ก็จะไปคุยกันกับบักหลาว่าบักหลาพร้อมที่จะฮ้องเพลงนี้หรือยังนะคะมีอ่านายทุนเนาะมีนายทุนที่จะออกเงินค่าเข้าห้องอาร์ตค่าเฮ็ดดนตรีทุกสิ่งทุกอย่างนะว่าง่ายๆก็คือแค่บักหลาเอาเสียงใส่เข้ามาให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ฟังแล้วก็เอาไปเปิดอยู่ในช่องมานะลำเพลิน Official นะคะนี่คือสิ่งที่เฮาเตรียมการไว้ถ้าเกิดมานะพร้อมนะคะก็รอเบิ่งรอฟังว่าครูมุกวรพงษ์เพิ่นไปคุยกับมานะแล้วมานะสิว่าจังใดเด้อค่ะพี่น้องก็รอติดตามว่าเป็นแบบใดก็รอฟังรอชมในคลิปของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นคือสิถ่ายคลิปมาให้เฮาเบิ่งอยู่ถ้าเกิดมันบ่สะดวกก็ ก็จังเอาคำเว้าคำจามาเล่าให้สู่พ่อๆแม่ๆได้ฟัง แต่คุณครูก็เชื่อว่ามุกวรพงษ์ก็ต้องไปพ้อน้องมานะอยู่ดีนะคะ ก็ฝากความคิดฮอด ถ้าเกิดพ่อหอมแก้มได้ <laughs> เพิ่นผู้ชายนำกัน ย้านเพิ่นบ่หอมเนาะก็ถ่ายรูปมาข้างๆก็ได้เด้อค่ะ เดี๋ยวตอนหอมแก้มคุณครูแม่เหมียวไปหอมเองก็แล้วกันเนาะค่ะ ก็เห็นความน่ารักของน้องเนาะเมื่อคืนนี้น้องก็ลงคลิปไปคลิปหนึ่งในระหว่างการเดินทางฮอดอยู่ปั๊มเซเว่นเนาะหยุดกินขนม อ่าเบิ่งไว้น่าจะเป็นขนมจีบเนาะขนมจีบ กินคำใหญ่ตุ้ยตุ้ยอยู่เนาะค่ะ <laughs> กับทีมงานของเพิ่นเห็นแล้วก็พอได้คลายความคิดฮอดความคิดถึงนะอีกประมาณเกือบร้อยกิโลบ่เพิ่นว่าจังสิฮอดจุดหมายปลายทางนะคะหากินตามเซเว่นเนาะเพราะว่าชีวิตของคนเดินทางทำงานกลางคืนสอดแจ้งฮอดแจ้งก็ได้พักได้ผ่อนยามมื้อแลงก็สร้างความบันเทิงให้กับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้ชื่นชม นี่ก็คือมิติของการทำงานของศิลปินนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ ความมื่นโฮแซวพ่อๆแม่ๆมีความสุขในการเบิ่งการชม แต่ก็อดตาหลับขับตานอนในการเป็นศิลปิน แต่เพิ่นก็สิเคยชินเนาะกลางเว็นเพิ่นก็จะนอนกลางคืนเพิ่นก็จะเล่นเฮาก็คือกันตอนนี้ก็อยากปรับตัวเป็นกลางเว็นอยากนอนกลางคืนอยากเล่นคือกัน เพราะว่าเป็นหยังก็เป็นห่วงการปิดเทอมของคุณครูก็เบิ่งหมอลำหลายคือกันก็มาเว้าสู่กันฟังแล้วก็ชื่นชมทุกคนทุกท่านให้กำลังใจเดินทางปลอดภัยแล้วก็ม่วนๆในการเบิ่งหมอลำฝากเด้อค่ะว่าอ่ามุกวรพงษ์จะเป็นแบบใดฝากเอ่ยกล่าวมาให้เฮาได้เบิ่งได้ฟังเด้อค่ะมุกวรพงษ์เด้อ เอาพ่อพ่อแม่แม่ฟังเบิ่งมาเพิ่นฝากความแต่งไว้ว่าจังใดเนาะค่ะเอาพ่อพ่อแม่แม่เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง มุกวรพงษ์ เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวเนาะ มื้อนี้ก็สิมาฝากข่าวเนาะ ฝากข่าวว่า อ่าช่วงไลฟ์สดเวลาประมาณหนึ่งทุ่มมุกวรพงษ์บ่ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อ่ามีภารกิจเนาะต้องไปเบิ่งหมอลำอยู่ อ่าหมอชิดสองหมอชิดสองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ อ่าภารกิจก็คือหนึ่งก็ อ่าพาทีมงานชาเม่เนาะชาเม่ไปพบกับทางอ่าบอสโจกับน้องเองเนาะ อ่าไปคุยกันเนาะปรึกษาหารือกันเรื่องที่ก็จะมีการไลฟ์สดในวันที่สองพฤศจิกาที่ออฟฟิศสำนักงานของชาเม่เนาะการรีวิวสินค้า อ่าอีกภารกิจหนึ่งก็คือไปหาน้องมะนะเนาะ ไปคุยน้องมะนะ ตามที่ได้ ทาง เอฟ ซี ได้มอบหมายเนาะไปคุยมะนะเรื่องเกี่ยวกับการทำเพลงเนาะผลงาน นักสู้ภูพานนะ พี่น้องก็ให้ติดตามกำลังใจว่าผลที่เป็นแบบใดเนาะรอลุ้นรอลุ้นว่าทางมุกวรพงษ์ไปเจอกับบักหลามานะเนาะอ่า เจอกับบอสโจอ่าสิเป็นแบบใดก็สิมีคลิปให้เบิ่งเป็นระยะระยะเด้อตอนนี้ผมอยู่แถวอ่าทางสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเนาะมาออกกำลังกายเนาะพี่น้อง ไอ้ก็ฝากคลิปไปถึงคุณแม่เหมียวเนาะประชาสัมพันธ์ต่อนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าอยากเจอผมก็ ไปเจอกันได้เนาะอยู่ที่หมอชิดสองช่วงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งทุ่มขึ้นไปเนาะได้เจอกันนะครับเนาะที่หมอชิดสองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ